สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาก็นานโขพอสมควรแล้วนะครับท่านก็เพิ่งเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ สำหรับเหรียญนี้นี่ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ ซูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ นี่ครับ สวยงามกันนะครับท่านไม่งั้นนี้ไม่ทำการล้างก็ ถ้าทำการล้างแล้วจะดู เด่นกว่านี้แน่นอนเลยครับท่านเราพี่ก็ไปดูด้านล่างดีกว่านะครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ ประเทศไทยอักษรเบลพศ2547ครับท่าน2547นะครับ นี่ครับ เรามาดูครับว่าเหรียญปี2547เนี่ยเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็ก จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านสำหรับปี2547นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน สำหรับปี2547นี้นะครับท่าน ในระดับ UNC เขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100 บาทเลยนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ 15 ถึง 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ